สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำตู้แช่ขนาด สิบเอ็ด ถาดของบริษัท เอ็น ทู ไอ จำกัดกันนะคะ โดยเรามาเริ่มต้นที่ขนาดของตู้แช่ขนาด สิบเอ็ด ถาดก่อนนะคะ โดยขนาดความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรค่ะ สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ค่ะ และจากหน้ามาหลังคือความลึกนะคะอยู่ที่ หกสิบแปด เซนติเมตรค่ะ ค่ะ ถัดมาเรามาดูวัสดุของตู้แช่ขนาด สิบเอ็ด ถาดกันนะคะ โดยวัสดุจะเป็นอะคริลิกทั้งหมดนะคะ อย่างหนาค่ะ โดยใช้ระบบความเย็นแบบ defrost ค่ะ สามารถละลายความเย็นได้เองค่ะ โดยก็จะมีฝาสามารถเปิดเข้าและออกได้นะคะ รวมไปถึงการจัดถาดนะคะ ถ้าเป็นถาดขนาด หนึ่งทับสี่ จะสามารถวางได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ถาดค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการถาด หนึ่งทับสี่ วางร่วมกับ หนึ่งทับหก จะวางได้ทั้งหมด สิบสาม ถาดค่ะ รวมไปถึงถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการวางถาด หนึ่งทับสี่ จำนวนทั้งหมด สิบ ถาด ร่วมกับ หนึ่งทับหก นะคะ อีกจำนวน สอง ถาดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สามารถเลือกเล่นได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนนี้กันนะคะ ตรง ตรงนี้จะเป็นแผงของการให้ความเย็น ซึ่งเป็นระบบ Auto Defrost ค่ะ ซึ่งจะไม่มีน้ำแข็งเกาะเลยค่ะ และคุณลูกค้ายังสามารถยกถาดค่ะขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะ และสามารถนำถาดสำรองหรือต้องการสต็อกนะคะ จัดเก็บได้อีกจำนวน สิบ ถาดค่ะ หรือจัดเก็บไอศกรีมแล้วก็ท็อปปิ้งต่างๆ ตามความสะดวกของลูกค้าได้เลยค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับสต็อกไอศกรีมนะคะ โดยพื้นที่ก็จะมีเนื้อที่ที่กว้างมากค่ะ สามารถเก็บไอศกรีมขนาดถาดที่มีฝาปิดนะคะ ก็สามารถเก็บได้มากกว่า สิบ ถาดค่ะ แต่ในส่วนของถาดไอศกรีมที่ไม่มีฝาปิดนะคะ สามารถเก็บได้ที่ประมาณ สิบ ถาดค่ะ รวมไปถึงสามารถเก็บพวกน้ำแข็งที่ลูกค้าต้องการเก็บได้ด้วยค่ะ ค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของการใช้งานนะคะ ซึ่งตู้แช่ไอศกรีมขนาด สิบเอ็ด ถาดก็จะมีการใช้งานที่ง่ายมากค่ะ โดยเพียงแค่ลูกค้านำปลั๊กนะคะ เสียบเครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติค่ะ และเมื่อเครื่องทำงานนะคะ อุณหภูมิทางบริษัทเราได้ทำการเซตไว้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยอุณหภูมิก็จะขึ้นบนหน้าจอดิจิตอลค่ะ อยู่ที่ลบยี่สิบองศาค่ะ ซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการเก็บไอศกรีมนะคะ จะอยู่ที่ลบสิบหกองศาถึงลบยี่สิบองศาค่ะ ปุ่มนี้คือสวิตช์เปิดปิดไฟนะคะ เมื่อคุณลูกค้าทำการปิดร้านแล้ว ไม่ต้องทำการถอดปลั๊กออกค่ะ สามารถกดที่ปุ่มนี้และทำการปิดไฟได้เลยค่ะ เครื่องจะยังทำอุณหภูมิเพื่อทำการเก็บไอศกรีมได้อย่างปกติค่ะ ถ้าลูกค้าคนใดสนใจสินค้าหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อหรือสอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ทู ไอศครีม ดอท คอม นะคะ หรือช่องทาง Line ไอ ดี แอท clubsweety ค่ะ